สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้น้าแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้า มื้อนี้น้องบาสจะมาเป็นตากล้องให้ <laughs> เอาถือ อย่าไปต้องหน้าจออะไรเด้อ เบิ่งดูนี่
เป็นหยังนะ ถืกแตนตอด
ก็มดที่อ้ายบอกอะดิ ในคลิปได้เบิ่งอยู่บ่
บ่ได้เบิ่งเลยในคลิป
ใส่ชุดแบบโตนี่ มันเข้าไปจักห้าโตนี่ มันบ่ได้กัดหม่องเดียวเด้ ตัวเดียวนะ
หยุมมาว่าซั่นเว้ย
เออ อีพ่ออีแม่ ไปเบิ่งเอาเด้อ คันเห็นละโดดขยายโลด เป็นมดที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกอะ เบิ่งของอ้ายกัดตัวเดียวเด้นี่ ตัวสังเกตเบิ่งโลด อ้ายเป็นหยังไปใส่บ็อกเซอร์ เสื้อแขนสั้นกรีดยาง
<laughs>
ใส่จังซี่นี่มันเข้าไปนี่มึงเอ้ย
เรียบร้อย
ตัวถอดบ่ทันก็แล้วกันอะไป
<laughs>
เออ เนี่ย เบิ่งแน่พุ้น อัน เอาใกล้ๆ นะ พุ้น กัดเมื่อคืนนี่เด้นี่ กัดตรงนี้ เห็นบ่
ครับ
ระวัง เคยเห็นโตมันอยู่บ่
บ่
เอาสิพาไปเบิ่งฮังมัน เดี๋ยวอยู่ไปก่อนเด้อ สิพาน้องบาสไปเบิ่ง เออ มันบ่มีหม่องเดียวเด้เนี่ย สวนอ้ายนี่ มันสิอยู่แบบนี้ แล้วก็อยู่โปยาง อยู่นำโปยางสิ คันได้เงี่ยงสิปุ๊บ มันสิมาเลย เออ คันมันเฮ็ดฮังอยู่นะ มันอยู่นำโปยาง อ้ายตีนเขี่ยก่อนแล้ว โปยางเตะปึ้งเลย ไอ้บางเทื่อ บางเทื่อก็ต้องคล้องไว้เทิงพี้ คล้องเทิงนี่ก็บ่มดแดงเฮ็ดฮังบาดนี่ เอา เดี๋ยวสิเบิ่งมดแดงอยู่ไสบ่ มดแดงเฮ็ดฮังอยู่ไสบ่ นั่นๆ มาเบิ่งมดแดงเฮ็ดฮัง เอาคล้องไว้เทิงนี่ โอ้ย เดี๋ยวสิเอาไข่มันไปให้ยายหนูก้อยอยู่นี่ ดิ นี่ คล้องไปเห็นบ่ คล้องไปเทิงมดแดงเฮ็ดฮังบาดนี่ ก็พอต่างพัน <laughs> ไปไปไปเบิ่ง ครับผม น้องบาสอยากเบิ่งมด เอาไม้ไปเขี่ยมันก่อน อยู่ไกลๆ เด้อเว้ย เข้าแขนเข้าขานี่มึงงานเข้าเลยเด้อเว้ย คันคนแพ้นี่เนาะน้อง สามโตนี่ 10 โต อ้ายเคยถืกกัด 10 หม่อง บ่ฮู้ว่าจักโตละ 10 หม่องเอาไป มันสิแน่นตำเอิก หายใจบ่ออก เออ อันนี้ฮังมันเด้นี่ หม่องฮังมันเด้นี่ แต่อ้ายก็ถืกกัดอยู่พุ้น อยู่ตัวนั้นพุ้น ตัวเดียวเด้หั่นน่ะน้องล่ะ กัดตัวเดียว หม่องเดียวเลย นี่ นี่ฮังมัน ให้ง่ายปูนี่ มาเคลียร์เบิ่ง มีจักตัวยังไปบ่เลยมั้ง
ฮังอันคือปล่อยปวกนี่บ่
เออ นี่ๆๆ มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ นี่ๆๆ ตัวน้อยๆ จังซี่ นี่ๆ
มดลิ้นบ่นี่
บ่แม่นเด้
ไม่ใช่พวกมดนี่
เขาเอิ้นมดคันไฟ แต่มันเป็นคันไฟอีกชนิดหนึ่ง มันบ่แม่นมดอันตะน้อยคือบ้านเฮาเด้ ก้นป่องๆ บ่แม่นเด้ เนี่ย มาเบิ่ง เออ กัด โอ้โห อีพ่ออีแม่มึงเอ้ย ก็เบิ่งแน่นะ เบิ่งแน่นะ เอาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิว่าถ่ายดากให้กันเบิ่ง อ้ายบ่กล้าใส่เลยกางเกงขายาวนี่นะ มันหม่องอ้าย มันกัดอ้ายอยู่หม่องพุ้น หม่องท้ายพุ้น ของอันเดียวกันนี่แหละ
ตัวเดียวกัน
ร่องเดียวกันนี่แหละ โอ้ ตัวเดียวกันนี่แหละ โปน่ะมันเฮ็ดฮังอยู่โป อ้ายงวมสิเนาะ อ้ายเอาขึ้น ปึ้ง แตกซัวออกมา ขึ้นขาอ้าย อ้ายสะบัดแข้งสะบัดขาปุ๊บปัด ยังบ่ทันน่ะ งวมไปมันจะไม่ให้ทางอีกเทื่อ หงายไว้ อันนี้ก็หงายไว้ มีน้ำมันก็สิหนี เดี๋ยวฝนตกใส่มันก็หนี จำตัวมันไว้ เบิ่งใกล้ๆ ถอดแว่นตามันจะได้จำได้
เห็นอยู่ ตัวคล้ายๆ กับมดอัน มดลิ้น
ถอดเบิ่งโลด บ่เชื่อ ถอดแว่นตา คันเห็นมันนี่โดดข้างยางเลยเด้ มันพิษร้ายแรงที่สุดในโลกเด้นี่ ของมด บรรดามดนะ คัน 10 ตัวนี่ของอ้ายสิแน่นตำเอิก หายใจบ่ออก มื้อนั้นบ่ต้องเฮ็ดเวียกหยังเลย
นอน
คำว่า 10 ตัวของอ้ายนี่หมายถึงว่า มันเข้าไปในตัวอ้ายนี่ อ้ายบ่ฮู้ว่าจักตัว แต่มันกัดอ้ายนี่ 10 แผล
10 จุด
<laughs> คันมัน 100 กัดเป็น 100 อ้ายว่าพิษมันร้ายแรงเท่ากับงูเห่า เพราะมันมีเป็นพิษเกี่ยวกับระบบประสาทว่ะ เบิ่งดีๆ นี่ มันไต่ขึ้นมาได้ นี่ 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 ก้นมันสิแหลมๆ ดอก
มันตอดได้อยู่บ่เนี่ย
มันกัด
มันบ่ได้ตอด บ่คือมดนั่นเนาะ มดลิ้นน่ะมันตอด
กัด นี่เบิ่งแน่ เขาเรียกอิหยัง ชื่อมันอิหยังพุ้นเนี่ย เฮาก็บ่ฮู้ อ้ายก็บ่ฮู้ นี่ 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 เอาเบิ่งโปนี่ มันอยู่เข้าไปในโป เห็นปะ เห็นปะ มันบ่นอกดอก เขาอยู่ในโป เห็นปะ เบิ่งดีๆ ชัดๆ มั่นใจนะว่าชัดแล้ว
เออ
คันเห็นน่ะโดดหนีโลดเด้อ คันเข้าแข้งเข้าขาเข้านี่นี่ ถอดเสื้อบ่ทันน่ะไป ไปเฮ็ดงานต่อ อ้ายก็สิกรีดยางอ้ายต่อละ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ น้องบาสมาเป็นตากล้องให้